โคตรแย่เลยครับ Figure ฆ่าผมแบบไม่รู้เรื่อง สวยน่ายิ้มครับผม ผู้กล้าตัวรอดจริงใจครับ ตอนนี้เราบอกแบบกลางแบบแรกๆ กระตุกมากทุกคน ไอ้เหี้ยยังกระตุกยังเครื่อง โอเค สุดยอด มันไม่รู้ว่าผมเน็ตกากหรือ Roblox มันล่มนี่เนี่ย อายุ หกพัน ปี จำไว้นะครับทุกคน ใช้เที่ยงเปลือนเกิน ผมรอเพื่อนหลงห้องนะครับเพื่อนไม่ฉลาดครับตรงนี้ อร่อยโอ้โหเจอยาครับ มีตังครับอร่อยครับ โคตรอร่อยเลยครับพี่อร่อยไหม หน้ายิ้มก็แปลว่ามีความสุขเจอตีมูตี้จำสแกร์สนุกคูณสองครับ